น้องไหว้ช้าๆหน่อยไหว้ช้าๆ
เหลืออีก2 นาทีเนี่ย
นาทีพอดีเลยฮะ ทีเนี่ยสอง
โอ้ถอยมาคนด้วย
สี่ตัว เหลือนาทีครึ่ง เดี๋ยว ยัง เดี๋ยวก่อนนี่เดี๋ยว อีก45 วิ มอบนะอย่าเพิ่งนะ อย่าเพิ่งมอบนะ เดี๋ยวรอเดี๋ยวอาจารย์รอเดี๋ยว
พอดีนะพอดีนะ เอาละ
ขอเรียนเชิญอาจารย์ชาตรีอนุเทียนที่ปรึกษานิตยสารคู่สร้างคู่สมเป็นผู้มอบพวงมาลัยให้กับนักมวยคู่พิเศษในวันนี้นะครับอาจารย์ชาตรีอนุเทียน ผู้เขียนเรื่องท่องยุโรปไปเที่ยวอียิปต์ ในหนังสือคู่สร้างคู่สมกำลังมอบให้กับอิสมาแอล ชังการีล่าชาวอิหร่านและก็มอบให้กับโพแก้วสิงห์จตุรงค์นะครับขอบคุณครับอาจารย์ชาตรีอนุเทียนครับ นักมวยชาวอาหรับ หรือชาวอิหร่านคนนี้ทำให้วันนี้มีชาวต่างประเทศทั้งชาวอิหร่านและก็ฝรั่งมา ดูรายการกันมากครับอายุ 28 ปี ประวัติเคยชกมวยสากลสมัครเล่นและก็มวยสากลอาชีพมาก่อนเก่งกาจขนาดเคยได้รับเหรียญทองมาแล้วน่ากลัวมากนะครับท่านผู้ชมครับปัจจุบันเช่าแฟลตอยู่ที่ประตูน้ำ ชกมวยไทยอาชีพมาเพียงครั้งเดียวที่เวทีราชดำเนินชกกับเพชรน้ำหนึ่งชอชูติรัตน์ แล้วก็ไม่มีการตัดสิน ฝึกการชกมวยไทยมาด้วยตัวเองนักมวยไทยคือโพแก้วสิงห์จตุรงค์วันนี้เจอศึกหนักแน่นะครับเพราะว่าน่ากลัว ชื่อจริงชื่อเจริญสังกพันธ์อายุ 22 ปีจบการศึกษาปวส. เป็นชาวจังหวัดนครศรีธรรมราช ชกมวยมา 36 ครั้งชนะ 30 ครั้งแพ้ 6 ครั้ง ครั้งสุดท้ายชนะเทคนิคอลน็อกเอาท์ JR เมโยคือชกกับนักมวยชาวฝรั่งเศส ที่สำโรงนี่เองวันนี้ก็เลยจัดให้มาเจอกับอิหร่านหัวหน้าคณะและผู้จัดการคือประยงภูธนชัยผู้ฝึกสอนคือกิติชัยไทยนิยมคู่พิเศษระหว่างอิสมาแอล ชังกรีล่ามัดนักครับ
ครับยกที่หนึ่งนะครับ ปรากฏว่าอิสมาแอลจากอิหร่านนี่น้ำหนักหมัดค่อนข้างจะหนักนะครับ แต่ว่าต่อยหมัดซ้ายขวาแค่ 1-2 ก็ทำเอาโพแก้วถึงกับ เซถลาติดเชือกไปนิดนึงนะครับเมื่อสักครู่นี้ ผมก็อยากจะเรียนให้ทราบนะครับว่ากรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีนะครับสนธยาพันแสง กรรมการให้คะแนนคือนรงค์ตันบุญมีกับพงศักดิ์แป้นละม่อมนะครับพิกัดน้ำหนักของมวยคู่นี้ก็หนัก163 ปอนด์เท่ากันนะครับ ก็เป็นพิกัดน้ำหนักขนาดรุ่นมิดเดิลเวทนะครับ เป็นน้ำหนักมวยที่ค่อนข้างจะใหญ่มากนะครับ โพแก้ว นักมวยไทยนะครับฝ่ายน้ำเงินเตะขวาที่ลำตัวได้ทีหนึ่ง โพแก้วนี่กาดซ้ายออกนะครับอิสมาแอลจากอิหร่านกาดขวาออก สังเกตได้ง่ายนะครับอิสมาแอลฝ่ายแดงนี่นุ่งเกงสีขาวหัวโล้นทีเดียว อิสมาแอลจากอิหร่านนี่หมัดหนักนะครับอิสมาแอลเตะซ้ายแล้วก็ต่อยซ้ายฮุกขวาก็เตรียมตัวที่ใบหน้าได้หมัดนะครับ โพแก้วก็เตะขวาลำตัวบ้าง ท่าทางไม่เลวนะครับ ท่าทางชกมวยไทยไม่เลวเลยทีเดียว ยกนี้ก็ยกที่หนึ่งนะครับ อิสมาแอลเตะขวาโพแก้วเตะขวาเข้าที่พับนอกเตะขวาที่พับนอกทีหนึ่ง อิสมาแอลนี่พยายามจะวิ่งเข้าไปต่อยหมัดนะครับ แต่ก็ยังต่อยไม่ถนัดนัก อิสมาแอลจากอิหร่านเดินจี้เข้าไปนะครับ กรรมการสนธยาเตือนให้ชกอิสมาแอลต่อยซ้ายเข้าที่หน้า ของโพแก้วโพแก้วก็ยังเฉยโพแก้วหมัดซ้ายอย่างไรอิสมาแอลต่อยขวาที่หน้าอีก รู้สึกว่าอิสมาแอลนี่รูปร่างหนากว่าโพแก้วนักมวยไทยนะครับ โพแก้วยกขาซ้ายจะถีบไม่ถีบแล้วครับ ยกนี้ก็ยกที่หนึ่ง ระหว่างอิสมาแอลซังกาลีล่าจากอิหร่านนะครับ โพแก้วสิงห์จตุรงค์นักมวยไทยฝ่ายน้ำเงินหมดยกที่หนึ่งครับ
ท่านผู้ชมครับเวลานี้ผู้สันทัดกรณีมวยไทยก็บอกว่าโพแก้ว ควรจะเตะขาของคู่ต่อสู้เพื่อตัดกำลังให้เดินไม่ได้ยืนไม่ไหวนะครับโปรดติดตามชมกันต่อไปครับอิสมาแอนนั้นได้เปรียบตัวใหญ่กว่าแล้วก็ชกมวยสากล ทั้งมวยอาชีพและก็มวยสมัครเล่นเคยได้เหรียญทองมาแล้วเขาพยายามจะใช้หมัดนะครับเราจะดูว่ามวยไทยจะแก้อย่างไรตามที่เมื่อกี้เห็นเฮียกุยมาแนะนำอยู่นะครับ
ยกที่สองนะครับโพแก้วเตะขวาที่ลำตัวเตะขวาลำตัวอีกทีหนึ่ง อิสมาแอลนี่พยายามเดินเข้ามานะครับ ยกที่สองนะครับ อิสมาแอลซังกาลีล่าจากอิหร่านนะครับ โพแก้วสิงห์จตุรงค์จากไทย อิสมาแอลฝ่ายแดงโพแก้วฝ่ายน้ำเงินนะครับ โพแก้วนี่ก็ต้องระวังตัวกันหน่อย เพราะว่าอิสมาแอลนี่ค่อนข้างจะหมัดหนักซ้ายขวาเลยทีเดียวโพแก้วเตะขวาเฉียดหน้าไป ทั้งคู่ก็ยังจดจ้องกันอยู่กลางเวทีเลยครับ กรรมการสนธยาเตือนให้ชก โพแก้วเตะขวาเข้าที่ลำตัวแล้วครับดังฉาดใหญ่ทีเดียว โพแก้วเตะขวาพับในเฉียดไป รู้สึกว่าอิสมาแอลนี่ชักจะกลัวลูกเตะของโพแก้วนะครับ โพแก้วเตะขวาเข้าที่ลำตัวอีก ระหว่างหมัดกับเท้านะครับ หมัดกับเตะใครจะดีใครจะอยู่แล้วครับ โพแก้วขยับจะเตะนะครับโพแก้วเตะขวาเฉียดหน้าไป ทั้งคู่ยังจดจ้องกันกลางเวทีนะครับโพแก้วเตะขวาลำตัว อิสมาแอลจับขาได้ฮุกขวาตัวฮุกซ้ายตัวฮุกขวาที่ หน้าเฉียดไป โพแก้วเตะขวาลำตัวอีก โพแก้วจับคอได้เลยครับอิสมาแอลฮุกขวาลำตัว โพแก้วจะตีเข่าตีไม่ถนัดเลยครับเพราะว่าอิสมาแอลนี่แก แรงปะทะดีเหลือเกินนะครับพยายามสะบัดหลุดออกมา โพแก้วเตะตัดขาขวานะครับที่พับนอก อิสมาแอลถึงกับเข่าอ่อนนะครับ ยกที่2หมดแล้วครับ
สำหรับมงคลเดชสิทธิ์มานพที่ชนะไปคู่ที่แล้วนะครับแตกแล้วก็เย็บ2เข็ม บริษัทยอดมวยดังของเรามีกองทุนสวัสดิการเพื่อสังคมซึ่งสนับสนุนโดยแอนตาซินก็จะมอบเงินให้400 บาทเป็นค่ารักษานะครับ400 บาทครับ
ครับยกที่3นะครับ มาดูกันต่อไปนะครับระหว่างโพแก้วกับอิสมาแอลจากอิหร่านนะครับ โพแก้วเตะขวาพับใน โพแก้วเตะขวานะครับอิสมาแอลต่อยซ้ายต่อยขวาที่หน้า ก็โดนยังไม่จังนะครับ อิสมาแอลเดินไล่จี้กันไปนะครับ โพแก้วเตะขวาที่ต้นแขนอีกทีหนึ่ง อิสมาแอลต่อยซ้ายที่หน้านะครับ ฮุกขวาตัวต่อยซ้ายที่หน้า ฮุกขวาเรื่องตัวอีก ปรากฏว่า โพแก้วพยายามจะจับคอตีเข่าตัวเองก็สะบัดหลุดออกมานะครับแล้วตีลังกาได้ ทีนึงนะครับคนดูก็ชอบใจกันใหญ่ทีเดียว ยกที่3นะครับ โพแก้วเตะขวาตัวอีก โพแก้วเตะขวาตัวอีกทีนึงอิสมาแอลจับขาได้นะครับ แก้วตีเข่าซ้ายลำตัว โพแก้วกอดอิสมาแอลแน่นเลยทีเดียวเลยครับ อิสมาแอลก็ทำอะไรไม่ได้เหมือนกัน กรรมการสนธยาแยกออกมาชกกันใหม่ที่กลางเวที อิสมาแอลต่อยซ้ายนะครับ โพแก้วก็เตะขวาลำตัว หมัดซ้ายก็ติดที่หัวไหล่โดนยังไม่จังนะครับ โพแก้วชักจะเดินเข้ามาหานะครับ โพแก้วเตะขวาครับเตะขวาตัวต่อยซ้าย ต่อยซ้ายก้มหัวไปโพแก้วตีเข่าซ้ายลำตัวตีเข่าขวาตัว โพแก้วเตะขวาลำตัวอีกทีหนึ่ง โพแก้วเตะขวาตัวอีกอิสราเอลต่อยซ้ายต่อยขวาที่หน้าเฉียดไป อิสราเอลต่อยซ้ายที่หน้าเฉียดอีก อิสราเอลเดินไล่จี้กันมาแล้วนะครับ อิสราเอลต่อยซ้ายที่หน้าเฉียดอีก ทั้งคู่กอดกันแน่นนะครับ กรรมการสนธยาแยกออกมาอีก มาชกกันใหม่ที่กลางเวที ยกนี้ก็ยกที่3นะครับ โพแก้วจะเตะขวาไม่เตะนะครับโพแก้วเตะขวาลำตัวอิสราเอลต่อยซ้ายเฉียดหน้าไป แล้วอิสราเอลก็ ล้มลงไปนะครับกับพื้นเวทีไม่เป็นไรครับ โพแก้วเตะขวาที่พับในอีก อิสมาแอลนะครับก็เดินจี้กันมาหมดยกที่3ครับ
อิสมาแอนนี่มาเมืองไทยกับน้องชายเพื่อมาหัดชกมวยไทยโดยตรงเลยนะครับอยู่เมืองไทยอยู่กรุงเทพมา10 เดือนชกมวยไทยมา6 เดือน ครูสอนมวยไทยคือครูบุญเรืองค่ายเมืองชัยภูมิครับหมัดหนักน่ากลัวครับ
ยกที่ 4 นะครับ โพแก้วเตะขวาลำตัวอีกโพแก้วเตะขวาตัวต่อยขวาที่หน้าโพแก้วเตะขวาที่หน้าเฉียดไป อิสมาแอลต่อยซ้ายที่หน้านะครับโดนใจทีเดียวโพแก้วเตะขวาตัวต่อยซ้ายเข้าหัวไป โพแก้วก็อยากจะเตะขวาไม่เตะนะครับ อิสมาแอลเดินจี้มาต่อยซ้ายตัวต่อยซ้ายที่หน้าต่อยขวาที่หน้าโพแก้วเตะขวาตัวสับศอกขวาที่หัว โพแก้วเข้าไปกอดอิสมาแอลแน่นเลยทีเดียว โพแก้วตีเข่าซ้ายลำตัวนะครับ อิสมาแอลจับโพแก้วเหวี่ยงลงไปติดเชือกนะครับ โพแก้วเดินเข้ามาใหม่ที่กลางเวที โพแก้วเตะขวาที่ลำตัว ทั้งคู่ยังจ้องกันที่กลางเวทีนะครับยกที่ 4อิสมาแอลนะพยายาม เต้น footwork วนไปรอบตัวโพแก้วครับแกต่อยซ้ายโพแก้วเตะขวาลำตัว โพแก้วเตะขวาที่พับนอกอีกโพแก้วเตะขวาลำตัวอีกทีหนึ่งโพแก้วเตะขวาลำตัวอีก โพแก้วเตะขวาลำในเตะขวาลำตัว เวลาโพแก้วเตะนี่อิสมาแอลตัวงอนะครับ อิสมาแอลต่อยซ้ายคล่อมหัวไป โพแก้วโยนเข่าขวาเข้าที่ลำตัว อิสมาแอลไม่กลัวนะครับเดินจี้ไปต่อยซ้ายเฉียดหน้าไปต่อยขวาต่อยซ้ายลำตัวต่อยขวาเข้าหัวไปต่อยซ้ายที่หน้า ฮุกขวาเข้าที่หน้าเฉียดไปเหมือนกัน อิสมาแอลต่อยซ้ายที่หน้านะครับเฉียดไป โพแก้วตีขวาอิสมาแอลตบหมัดขวาเฉียดหน้าไปอีกหมัดหนึ่งโพแก้วเตะขวาลำตัว ทั้งคู่จับกัน ปรากฏว่าโพแก้ว ลื่นล้มลงไปกับพื้นเวทีนะครับขึ้นมาชกต่อไป อิสมาแอลนะครับนักมวยจากอิหร่านก็เดินขยับจี้กันไปนะครับอิสมาแอลต่อยซ้ายเข้าหัวต่อยขวาเข้าที่ ลำตัวแล้วก็เวียงโพแก้วโพแก้วเตะขวาตัวเตะขวาตัวอีกทีหนึ่ง อิสมาแอลขว้างฟันยาวไปนะครับหมดยกที่ 4 ครับ
ท่านผู้ชมครับก็น่าเห็นใจโพแก้วสิงห์จตุรงค์นะครับเพราะว่าตัวเล็กกว่าผอมกว่าแล้วก็บางกว่าน้ำหนักน้อยกว่าหลังจากจบคู่นี้แล้วท่านจะได้ชมเทปบันทึกภาพการฝึกซ้อมของยืนยง สิทธิประสงค์ทันทีเลยนะครับจะได้ชมเทปทันทีโดยไม่มีการโฆษณาครับเชิญครับคุณวรวุฒิครับ
ครับยกสุดท้ายนะครับยกที่5นะครับ โพแก้วเตะขวาตัว อิสมาแอลต่อยซ้ายเฉียดหน้าไปแล้วก็อิสมาแอลนี่ฉลาดนะครับหันหลังให้กับโพแก้วเลยทีเดียว ก็คงจะกลัวลูกเข่าแล้วครับ ยกที่5ยกสุดท้ายนะครับ คนไทยในเวทีก็เอาใจช่วยโพแก้วแล้วครับ เพราะวันนี้ต่างชาติก็มาชมกันแน่นขนาดทีเดียว อิสมาแอลต่อยซ้ายต่อยขวาตัวต่อยซ้ายต่อยขวาที่หน้าโพแก้วโยนเข่าขวาลำตัว อิสมาแอลฮุกซ้ายลำตัวฮุกขวาลำตัวโยนเข่าซ้ายลำตัว อิสมาแอลพยายามเอาหัวมุดเข้าไปครับต่อยซ้ายข้ามหัวไป แล้วก็จับโพแก้วเวียงออกไปนะครับโพแก้วโยนเข่าซ้ายอิสมาแอลต่อยซ้ายที่หน้าโพแก้วโยนเข่าซ้ายที่หน้าของ อิสมาแอลนะครับกรรมการนับถึง5ปรากฏว่าไปไม่ไหวนะครับไปไม่ไหวนะครับ กรรมการก็เลยต้องชูมือให้กับโพแก้วสิงห์จตุรงค์เป็นฝ่ายชนะน็อกเอาท์ยกที่5นะครับ โดยลูกเข่าที่ปลายคางนะครับลูกเข่าที่ปลายคางอย่างสวยงามทีเดียวครับ ตอนนี้แพทย์สนามก็กำลังขึ้นไปบนเวทีนะครับ เพราะว่าเวลาที่นักมวย แพ้น็อกนะครับกรรมการ ก็จะให้แพทย์สนามของเวทีสำโรงนะครับขึ้นไปดูนักมวยที่ ถูกชกน็อกหรือว่าถูกเข่าน็อกหรือว่าถูกเตะน็อกนะครับ บนเวทีนะครับอย่างทันท่วงทีนะครับเพื่อแก้สถานการณ์ของนักมวยที่พ่ายน็อกเอาท์นะครับ คนดูก็ตบมือกับโพแก้วสิงห์จตุรงค์นะครับเป็นฝ่ายชนะน็อกเอาท์อิสมาแอล ชังกาลีล่านะครับนักมวยจากอิหร่านครับ